สวัสดีค่ะเบนสุปริยาตั้งรัตนวันโนค่ะ วันนี้เบนพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่สนามแข่งรถปทุมธานีสปีดเวย์นะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่กิจกรรมค่ะจากทางตรีเพชรอีซูซุเซลโดยมีอีซูซุตังปักโคราชและชัยภูมิ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ เราพาคุณนะคะมาพบกับ New Isuzu 2023 โฉมใหม่ที่หลาย ๆ คนรอสัมผัสกันอยู่นะคะ และแน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยจะได้พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับระบบการใช้งานที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญนะคะกับเรื่องราวของระบบ ADAS หรือ Magic Eyes ค่ะ ที่มาอยู่ในรูปแบบของรถกระบะอย่าง New Isuzu D-Max นะคะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง ให้คุณอุ่นใจกับทุกๆ เส้นทางมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญยังช่วยลดอุบัติเหตุได้สูงถึง 50% เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นในแต่ละระบบจะมีความน่าสนใจแบบใด และความปลอดภัยที่คุณจะสัมผัสได้นั้นจะเป็นเช่นไร ไม่รอช้าเป็นพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้นะคะเป็นอยู่ที่บริเวณจุดทดสอบระบบ ADAS นะคะที่มีอยู่ใน New Isuzu D-Max โฉมใหม่ปี 2023 ค่ะ และในบริเวณจุดนี้นะคะ เราจะทำการทดสอบระบบ ADAS ด้วยกันทั้งสิ้น 3 ระบบจาก 12 ระบบนะคะพูดถึงระบบ ADAS ที่มีอยู่ในรถกระบะแล้วนั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะคะของการเพิ่มความปลอดภัย ให้ทุกๆการขับขี่นั้นเดินทางได้อย่างอุ่นใจและมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และเป็นการทำงานร่วมกันกับ 3D Imaging Stereo Camera นะคะเป็นกล้องหน้าคู่ที่มีประสิทธิภาพนะคะในการตรวจจับระยะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ และนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะยังให้หลาย ๆ ท่านนั้นได้เห็นถึงประสิทธิภาพการใช้งานกับ 3 ระบบในบริเวณจุดทดสอบนี้ค่ะ ระบบแรกนั้นคือ FCW นะคะเป็นระบบแจ้งเตือนก่อนเกิดการชนด้านหน้านะคะ ซึ่งทำงานควบคู่กันกับระบบ AEB หรือระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะจะมีการทดสอบในเรื่องราวของระบบ PMM นะคะเป็นระบบตัดกำลังเครื่องยนต์นะคะเมื่อเกิดเหยียบคันเร่งผิดพลาดนะคะก็ถือได้ว่าเป็นระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการเกิดเหตุทั้งสิ้นนะคะจากการขับขี่เดินทาง และมีอยู่ในรถ New Isuzu D-Max นะคะถือได้ว่าเป็นมิติใหม่และโฉมใหม่ให้คุณใช้งานได้อย่างลงตัว จะมีความน่าสนใจ และรูปแบบการใช้งานเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับระบบแจ้งเตือนก่อนเกิดการชนด้านหน้าหรือ FCW จะมีจุดแจ้งเตือนด้วยกันทั้งสิ้น 3 จุดค่ะ จุดที่ 1 จะเป็นการโชว์สัญลักษณ์บริเวณหน้าจอ MID จุดที่ 2 จะมีไฟสัญญาณแจ้งเตือนโชว์บริเวณกระจกด้านหน้าฝั่งคนขับ และจุดที่ 3 จะเป็นการส่งเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภายในห้องโดยสารค่ะซึ่งการแจ้งเตือนเหล่านี้เป็นการแจ้งเตือนว่ารถเรามีโอกาสเกิดการชน และให้เรานั้นทำการเบรก แต่ถ้าเราไม่ได้เหยียบเบรก ระบบก็จะทำงานควบคู่กับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือ AEB นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินั้นจะทำงานในระยะความเร็วที่ 8 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสำหรับการสาธิตในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ใช้ความเร็วอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และเมื่อก่อนเกิดการชนด้านหน้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำการเหยียบเบรกใดๆทั้งสิ้น ระบบ FCW และ AEB ก็ทำงานควบคู่กันเพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ อีกหนึ่งระบบนั่นคือระบบ PMM หรือระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ในกรณีที่เหยียบคันเร่งผิดพลาดค่ะ สมมุติว่าเราจอดรถในบริเวณที่จอดรถของห้างสรรพสินค้า แล้วกำลังจะถอยรถออกจากช่องจอด ซึ่งด้านหน้ามีกำแพงหรือรถยนต์เป็นสิ่งกีดขวาง เราจำเป็นต้องเข้าเกียร์ R เพื่อถอยหลัง แต่กรณีนี้เจ้าหน้าที่เข้าเกียร์ผิดพลาดเป็นเกียร์ D และเมื่อเราเหยียบคันเร่งแบบเต็มที่ รถพุ่งออกไปด้านหน้า ระบบ PMM จะทำการส่งเสียงสัญญาณแจ้งเตือน และโชว์สัญลักษณ์เพื่อแจ้งเตือนให้เราทราบ แต่ระบบก็จะทำการตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อให้รถหยุดก่อนเกิดการชนนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นเป็นเพราะระบบสามารถตรวจสอบได้ว่ามีวัตถุอยู่บริเวณด้านหน้า แต่เหตุผลที่รถยังคงไหลไปในระยะหนึ่งนั่นเป็นเพราะระบบของเกียร์อัตโนมัติทำให้ตัวรถนั้นเคลื่อนที่ไปด้านหน้าโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว รถก็จะมีการไหลไปด้านหน้าเล็กน้อย หรืออีกหนึ่งตัวอย่างกรณีที่รถเข้าเกียร์ดีปกติ แล้วเหยียบคันเร่งเต็มกำลัง หากมีสิ่งกีดขวางอยู่บริเวณด้านหน้าตัวรถ ระบบก็จะทำการตัดกำลังเครื่องยนต์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และถัดมาบริเวณภายในสนามเจ้าหน้าที่ได้ทำการทดสอบระบบ ACC หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ค่ะ ซึ่งระบบนี้จะทำการตรวจจับและปรับลดความเร็วของรถให้เท่ากับรถคันข้างหน้า เพื่อรักษาระยะห่างอัตโนมัติทุกช่วงความเร็ว รวมถึงหยุดรถและออกตัวตามรถคันข้างหน้าโดยอัตโนมัติค่ะและตอนนี้ภายในห้องโดยสาร เจ้าหน้าที่ได้ทำการล็อกระบบ ACC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตบริเวณหน้าจอของคนขับ จะมีสัญลักษณ์ไฟแจ้งเตือนสีเขียว ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนของการทำงานระบบ ACC ค่ะ ในระบบนี้เจ้าหน้าที่จะไม่มีการเหยียบคันเร่งใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่บังคับพวงมาลัยให้อยู่ในเลนตามท้ายรถคันข้างหน้า เพื่อที่กล้องจะได้จับความเร็วของรถคันข้างหน้า และปรับลดความเร็วของรถเราให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ ซึ่งระบบ ACC จะทำงานพร้อมกับฟังก์ชัน Stop and Go ค่ะ เมื่อรถคันที่อยู่ข้างหน้าเกิดการหยุดเคลื่อนที่ ฟังก์ชัน Stop and Go จะทำการหยุดรถโดยอัตโนมัติ และเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกเลยค่ะ และถ้าหากรถคันข้างหน้าทำการเคลื่อนที่ต่อเนื่องนะคะ เจ้าตัวฟังก์ชัน Stop and Go ก็จะสั่งการให้รถนั้นเคลื่อนที่ตามรถคันข้างหน้าค่ะ และเมื่อเราต้องการหยุดใช้งานระบบ ACC ก็สามารถยกเลิกได้ง่ายๆ ด้วยการแตะเบรกค่ะ ถือได้ว่าระบบ ADAS ที่มีอยู่ใน New Isuzu D-Max โฉมใหม่ 2023 นั้นช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง และลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ถึง 50% เลยทีเดียวค่ะ แต่ความพิเศษยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ ใน EP ถัดไปเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปยนต์โฉม The New Mu X The Uncharted หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุดจาก Isuzu จะน่าสนใจขนาดไหน อย่าลืมติดตามกันค่ะ